ปั๊บทำอะไรนะ
Jag lagar!
ลอกามินบิน
Yeah, yeah.
เพิ่นว่าเพิ่นอันซ่อมรถเพิ่นว่าซั่นเด้รถจังใดน่ะมันจักรยานตอนน่ะ เอาไปเขย่าอย่างนั้นมันน่ะ มันเป็นอะไรปัญหามันคืออะไรลูก ปัญหามันคืออะไร โอ้ย
Jag kollade nog riktigt helt. Jag kollade inte på hjulen. Se, det sa att jag skulle kolla dem fram. Jag måste också kolla det.
เอานะ ระวังสิลูกถ้ามาเร็วกว่านั้นน่ะเจ็บกันทั้งสองคนเลยนะ
Jag har koll på dig, pappa.
เห็นไหมพวมเห็นเห็นอักเซนเวลาฮันฮันฮันสแวงอะไหมฮันเบยฮันเบยสักตาเสเดือทิตาฮัน อ๋อเบยเบยกว้างๆลูก ตีวงกว้าง สอมมาท่านได้แล้วผู้ลงคนมาท่านแล้วอยู่บ่ซ่อมรถเถอะพ่อ เห็นไหมเธอเธอถ้าเธอตีวงแคบมันก็จะ มันก็จะพวกไอ้แฮนด์มันก็จะหักไงลูก
Alltså jag ser nästan på det jag lägger.
แล้วไปซ่อมรถนะพ่อ ปั๊บ
Det hållet åt Alexis håll.
เสร็จหรือยังซ่อมรถน่ะ ก้าวขึ้นย่างมั่นใจเลยชับก้าวขาเดียววับ มาเอานี้ก็ได้ลูกไง
Har vi mat? Mat?
อืมเพิ่นจะเอาไป
En tomma.
ซื้อไปเอาไว้ไปไว้แม่ยานางบ่ เอาไป
Wow.
ฮะ
Tack mamma.
ไหนสวยไหมไหนดูซิให้แม่ดูก่อนซิมันสวยไหมน่ะ อืมทายางเพิ่น
Jag hade inget val, jag måste åka här.
อืม เอาไปเอรถเพิ่น เอาเสียบใส่ตรงไหน
Jag det här min bilen. Borta min bilen!
อย่าแม่ว่ามันนี่มันหมุนนะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะเพิ่งมันผิดผิดผิดนี่ไงเออ
Min.
ป่ะนี้ได้แล้วทีเนี้ย เอาใส่ตรงไหน
Gå vitamin B!
เอา
Gå vitamin B.
อย่า
Gå kiki. Åh! Politi! Mamma tar inte min min bil politi.
<laughs> เออนะตำรวจ เออนะตำรวจจะได้แม่สิจัดการรถแม่สิเอารถเพิ่น อ่ะแล้วไม่เอาดอกไม้ใส่เหรอ เอาเสียบไปไหนนะเสียบไปให้
Politi, kom!
อืม police bin
Han är då!
อืมมึงมาแจ้งตำรวจจับแม่ได้ยังไงบักเหียนเอาโอเค รถงามละเอละไหวแม่ยานั่งเรียบร้อยแล้วไปซิ่ง
Politi! Mamma får gå väg inte min bil!
มันยังเอินตำรวจมาจับแม่อยู่เท่านั้นน่ะ police bin มันยังเอินรถตำรวจมาจับแม่อยู่ฮะ มันมีที่ไหนลูกแจ้งความเอินตำรวจมาจับแม่นี่บักเฮียน ห่วย
Här kommer det snabba polisen!
ไอ้อ้วนขนาดปั่นจักรยานซื้อมันเนี่ยหมวก อันเปียกหัว หัวเปียกหมดเลย
Gå bort min bil!
อ่ะแล้วไปจอดไว้อย่างนั้นเดี๋ยวคนเขาก็ขโมยหรอก ไหน Mamma bil police police ปุ๊บปั๊บกันทำ mamma bil
Polisen kommer!
นั่นไปแล้ว แล่นนั่นละ พักก่อนก็ได้ลูก
Va?
เนี่ยปั่นไปนะ
Kolla! Mamma, du har ingen hjälm!
โอ้แม่ไม่ต้องการหมวกกันน็อกหรอกลูก
Hon är stor! Polis! Ta mamma! Hon har ingen hjälm!
โอเคจะเอิญตำรวจมาจับแม่เลยจังไหนกันนี่นะ
Ta! Ta mamma!
ไอ้เพชรอีเพชร ได้มานั่งนี่มา
Ska jag sitta?
ดูดูบ้าสิจ้า ในสิบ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 
Det här kommer gå helt
จำ
lite och
นั่งได้ไหม
Du bara ah!
ได้ไหม
Du bara pappa! Nej!
เอาแกทิ้งรถแม่ทำไมปั๊บ
Vänta. Bromsa. Bromsa. Stopp! Du kan
ฮะ
Stopp!
ปั๊บทำไมปั๊บมา
Jag är polisen!
ปั๊บมาขึ้นไหม
Jag är polisen!
ปั๊บมาขึ้นไหม
Kom då! Ja.
พร้อม
Sitt på mitt knä! Sitt på mitt knä!
Hej!
Ja, sitt på mitt knä! Nej, det är det, det är det jag vet. Jag vet, jag vet, jag vet! Jag vet! Får jag lägga den?
เอามา มาไปนี่
Gå, alltså, gå, gå på mitt knä.
เอาลงไป เอานั่งดีๆ
Okej, jag kör, jag kör. Aj! Aj, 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 aj.
อ่าอ่าอ่ารถดีค่ะ
Aj.
อ่าลงไป อ่าลงไปลูกแม่งอด อ่านั่งยังเพชรนั่งเพชร
Jag kan inte,
นั่งดีได้ยัง
jag kan inte sitta med det, jag kan inte sitta med det.
มันไม่ได้อย่างนั้นเพชรจะเจ็บ
Ah, ah, ah. Au! Okej, okej.
เอาได้ยัง เอาปั๊บเพชรปั่น
Mamma!
เพชรปั่น
Vad gör du?
โอ้ เพชรปั๊บนั่น
Du
เอาลง ก่อน
kommer inte klara det!
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
Oj! Jag cyklar och kör och du.
อ่ะ
Vad ska jag? Hej då!
ดูละมามาดูละมา มา
Jag kollar på mig, jag åker inte!
เจ็บไหมแม่ดูให้
Jag
โอ้ มามามา ขาเขาขาเขาสี่รถละผู้ลงคน ให้แม่ดูให้มา ไหนแม่ดูก่อนสิแม่ดูก่อนสิ ไหนข้างไหนเมื่อกี้มันเข้าข้างไหน อุ้ย อุ้ยเจ็บเลย อุ้ย อุ้ยเขานี่จะคิดกันเลย อ่านั่งพักก่อนทีนี้ ขาเขาสี่รถผู้ลงคน พี่ภูมิเปลี่ยนรถกับน้องอ่ะทีนี้ได้เวลาเปลี่ยนรถแล้วไป
Jag lite hackig.
อ๋อปุ๊บจักรยานปุ๊บปั๊บไปปั่นจักรยานของปุ๊บปั๊บไปลูกไป
Okej.
ไม่งั้นเดี๋ยว ไอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ดึงลิ้นให้ก่อน ป่ะป่ะชุกุด
Ani ska ta min cykel på.
เออ
Akta fönster! Ah, här, här! Nej! Kör på höger ändå!
ปั๊บ ไหน บักก้าปั๊บบักก้า
Här kommer polisen! Jag kör på fel sida av vägen!
ตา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 ดาวิงกา อย่าไปชนของแม่สิ เอาเพิ่นนี่ นั่นเห็นบ่
Åh nej!